เอาเงินเดือนออกเด้อพี่น้องเด้อแจกจ่ายเงินล้านกล้องล้อซิ่งกันนะเดี๋ยวมาถามกันนะซื้อได้แน่ได้ยักบาทเอาผู้แรกดู
ซื้อแอร์
แกยัง
แอร์รักเมื่อ
รักเมื่อได้ยักบาท
ได้เจ็ดพันสอง
เออเจ็ดพันสองอ่ะผู้นี้บ่เบิกสิบห้ามือเนาะพี่น้องนะฮะผู้ใดอยากหูมาเบิ่งอ่านคอมเมนต์เด้อเดี๋ยวสอบถามกันเด้อเป็นหนังที่เสียซื้อแอร์หน่อยรักเมื่อเอากูต่อมาดูซื้อหยังเอาซื้อหยังตัว
บอมพลังใบ
บอมพลังใบอ่าผู้ใดอยากหูเบิ่งใต้คอมเมนต์เด้อสอบถามมาเด้อเด็กบาท
ห้าพัน
ห้าพันเบิกวะ
เบิร์
โอ้บอกแล้วขันอยากได้หลายอย่าเบิกเอาผู้ต่อไปซื้อหยังตัว
ดำน้อยคอยเมีย
<laughs> ยังว่าดำน้อยค่อยเมียอ่าผู้ใดอยากรู้ว่าเป็นหนังคือดำน้อยค่อยเมียสอบถามมาในคอมเมนต์เด้อเด็กบาทตัว
เจ็ดพัน
เออเจ็ดพันโอ้ผู้นี้บ่บ่ค่อยเบิกเด้อพี่น้องเด้อเอาผู้ต่อไปเอา
ครับ
ซื้อหยังตัว
พิมพ์หน่อยสายเขียวครับ
พิมพ์หน่อยสายเขียวผู้ใดอยากรู้เบิ่งใต้คอมเมนต์เด้อพิมพ์หน่อยสายเขียวเด้อเด็กบาทตัว
สามพันสามครับ
สามพันสามขึ้นได้หน่อยเถอะเป็นหนัง
เบิกดูครับ
เบิกดูโทรศัพท์แตกเอารถน้ำมันเบิดยางหัวเอาเอาผู้ต่อมา
โฟมน้อยสายหลอนครับ
<laughs> พวกหน่อยสายหลอน <laughs> ชื่อนี้ท่านได้แต่ใดมานะก็จะหูว่าเป็นหนังสอบถามมาในคอมเมนต์พี่น้องได้ยักบาท
ได้สี่พันสามครับ
ได้สี่พันสามขึ้นได้หน่อยเถอะ
เบิกครับ
เบิกเบิกค่าหยัง
เบิกไปใส่ครับ
เบิกไม่ใช่ว่าไม่ไปซื้อใบป่ะเนาะ <laughs> ฮะ
อุปกรณ์
อุปกรณ์โอ้อุปกรณ์เดี๋ยวขาดอีกผู้นึงอ่านซื้อให้ก่อนสอสอน้อยร้อยเท้าท่านพี่น้องเว้ยอยู่อีกสาขาหนึ่งหมอนี่ก็สีด้วยอยู่ประมาณห้าพันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยวีคหนึ่งสนุกสนานครับสวัสดีครับผม